ไปที่เซเลนสกี้ก่อนนะครับ ซึ่งดูจะเซ็งๆนะครับ เมื่อเอาคุณปูตินเป็นฝ่ายเสนอเองนะครับว่างั้นมาเจอกัน direct talk เลยนะฮะที่ตุรกี แต่พอถึงใกล้วันเนี่ยก็ข่าวก็เริ่มออกมาแล้วว่าไม่มีรายชื่อของผู้นำรัสเซียอยู่ใน list ของคนที่จะมาจากรัสเซียนะครับ ซึ่งเราบันทึกเทปกันเนี่ย อีกไม่กี่ชั่วโมงเขาจะประชุมกัน ซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับ ถ้าเกิดว่าบังเอิญปูตินมาโผล่ในที่ประชุมนี้เราตกข่าวนี้ไปต้องขออภัยด้วยนี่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 เป็นการบันทึกเทปกันก่อนที่จะมีการประชุมเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่คือบรรยากาศก่อนการประชุมที่เซเลนสกี้ไปเองแต่ดูผิดหวัง มาโกรูบิโอก็ไปแต่ไม่ได้เข้าร่วมประชุม แล้วก็บอกว่าคาดหวังอะไรได้ไม่มาก เพราะว่าจนกว่าปูตินไม่ได้เจอกับทรัมป์เนี่ยคงจะไม่มีข้อสรุปอะไรอาจารย์มองยังไงครับ
ครับครับก่อนอื่นก็ล่าสุดก็คือ การพบปะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐรูบิโอนายพลเคล็อกนะครับรัฐมนตรีต่างประเทศของเซเลนสกี้ นะครับแล้วก็รัฐมนตรีต่างประเทศของตุรกีก็คุยกันโดยที่ไม่มีประธานาธิบดี ปูตินนะครับแล้วก็ประธานาธิบดีทรัมป์ก็ออกมาให้ข่าวแล้วว่า คงไม่เกิดอะไรขึ้นมากกว่านี้
ค่ะ
จนกว่าประธานาธิบดีทรัมป์จะพบกับประธานาธิบดีปูตินหลังจากนี้นะครับแต่ว่าก็น่าผิดหวังน่าผิดหวังแต่ว่าในความน่าผิดหวังนี้ก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญนะครับที่ทั้งสองประเทศเนี่ยเริ่มหันหน้าเข้ามาพูดคุยกันโดยตรงนะครับแล้วก็จะเป็นเรื่องที่ต่อยอดไป มีเงื่อนไขอยู่สองเงื่อนไขระหว่างวันเสาร์ที่ผ่านมาที่ทาง พันธมิตรของผู้สมัครใจกดดันและยื่นคำขาดให้กับประธานาธิบดีปูตินและประธานาธิบดีปูตินออกมาเสนอว่าให้มีการพบกันแล้วก็หลังจากนั้นก่อนที่จะมีการพบกันวันนี้ มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเยอะว่าทำไมอธิบายได้ว่าทำไมประธานาธิบดีปูตินไม่มาเพราะว่าทางยุโรปเนี่ยค่อนข้างที่จะพูดง่ายว่ากดดันข่มขู่
ค่ะ
แล้วแล้วก็สร้างเงื่อนไขคือถ้าดูแล้วถ้ามาเนี่ยจะจะเสียท่าเยอะ ถ้าถ้ามาแล้วจะจะถูกมองว่ากลัวกลัวคำขู่ของเยอรมันของอังกฤษของฝรั่งเศสและที่สำคัญคือกลัวคำขู่ของเซเลนสกี้ นั้นประธานาธิบดีปูตินก็คงไม่มาเขาบอกทันทีที่ประธานาธิบดียูเครนประกาศเนี่ยทางเครมลินนะตัดสินใจไม่มาเลยแต่ตัดสินใจ นะครับไม่เตรียมแผนที่จะเดินทาง
ค่ะ
ซึ่งทางสหรัฐก็รู้แล้วก็ทำให้รูบิโอบอกว่าเขาไม่ได้คาดหวังอะไรสูงเลยในการคุยกันในครั้งนี้นะครับ
คือการมาครั้งนี้เนี่ยที่ที่ปูตินส่งเจ้าหน้าที่มา ไม่แม้แต่จะเป็นรัฐมนตรีระดับสูงด้วยนะ
ครับ
ไม่เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศที่เดินทางมาด้วยนะ แต่เป็นรัฐมนตรีเป็น cultural ministry ที่เดินทางมาที่เป็นหัวหน้าคณะ และที่เหลือก็คือเป็นรัฐมนตรีช่วยจากกระทรวงต่างๆ ที่เดินทางมาร่วม เพราะฉะนั้นมันมันดูแล้วปูตินก็คือ ดูไม่ได้ให้ค่าอะไรไหมคะกับกับการเจรจาในครั้งนี้เลย
ซึ่งซึ่งตรงนี้อยากชวนให้อาจารย์ปณิธานวิเคราะห์ให้เราฟังต่อครับ เพราะว่าคือนี่เป็น initiative เป็นแนวคิดริเริ่มของทางคุณปูตินเองที่บอกว่างั้นมาเจอกัน
ครับ
direct talk แบบไม่มีเงื่อนไข ประโยคนี้ของปูตินมีความหมายว่าอะไรครับ
คือมีความหมายว่าจะต้อง กลับไปคุยกันในสาเหตุหลักๆนะครับถ้าจะคุยกันโดยตรงเนี่ยเรื่องของยูเครนที่พยายามไปอยู่กับทางฝั่งตะวันตก
ค่ะ
ที่เขาเรียกว่า root cause สาเหตุ พื้นฐานนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่คาดกันอยู่แล้วว่าเป็นเงื่อนไขที่ทางรัสเซียต้องการคุยมากที่สุดนะครับแล้วก็ เห็นได้ชัดแล้วว่าทาง ตะวันตกโดยเฉพาะเยอรมันอังกฤษฝรั่งเศสบอกทาง ยูเครนว่าให้ไปกดดันให้ทางรัสเซียเนี่ยนะครับหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไขซึ่งตรงนี้กลายเป็นการเผชิญหน้าเราเราก็นึกไม่ถึงนะครับว่า ก่อนที่จะ มาพบกันเนี่ยมันมีเรื่องเกิดขึ้นอีกมากมายทำให้การประชุมเนี่ยไม่น่าจะสำเร็จแล้วก็จริงอย่างที่ว่าขณะนี้ก็ก็ถือว่าการประชุมไม่ไม่น่าจะมีอะไรคืบหน้ามากนักแต่ว่าใช่ครับเงื่อนไขว่า จะต้องคุยกันยังไงกับยูเครนว่าจะอยู่กับใครนะครับจะ มีความสัมพันธ์กับตะวันตกใกล้ชิดขนาดไหนเนี่ยเป็นเรื่องที่ทางรัสเซียเนี่ยแสดงให้เห็นชัดเจนว่าเขาต้องการที่จะ แก้ปัญหาในเรื่องนี้คือพูดง่ายๆว่าไม่ต้องการให้ ทางยูเครนเนี่ยตกอยู่ในอิทธิพลของตะวันตกซึ่งก็จะยากเพราะว่า ทางยูเครนก็ไปไกลมากแล้ว นะครับแล้วก็ตอนนี้ทางเยอรมันก็ออกมาขู่ว่าเนื่องจากว่าประธานาธิบดีปูตินไม่มาหลังจากนี้ก็จะโดนคว่ำบาตรนะครับทางอังกฤษทางฝรั่งเศสก็บอกว่าจริงๆเก้าอี้ตรงกันข้ามของเซเลนสกี้เนี่ยที่ว่างเนี่ยปูตินต้องมานั่ง
อืม
คือพูดอย่างนี้ผมคิดว่าเขายิ่งไม่มานั่งนะครับคือรัสเซียจะไม่ยอมให้ พูดง่ายๆว่าทางทางตะวันตกทำแบบนี้กับเขาแน่เพราะฉะนั้นไอ้นี่ครับเป็นสัญญาณที่เราก็คิดว่ามันจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาเยอะเพราะต่างฝ่ายต่างใช้คำพูดรุนแรงต่างฝ่ายต่างกดดันกันมากแล้วก็ต่างฝ่ายต่างจริง ความได้เปรียบซึ่งรัสเซียเองเนี่ยอยู่ในสถานะที่ได้เปรียบอยู่แล้วเขาเพราะฉะนั้นเขาถึงจะไม่มาเพราะว่าเขาไม่มีเหตุผลที่เขาจะมา
ครับ
ยกเว้นในเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการคว่ำบาตรซึ่งเขาอาจจะเดือดร้อนจริงแต่ว่าในสมรภูมิเนี่ยเขาก็ยังมีนะครับความได้เปรียบอยู่เยอะครับ
คือเรื่องคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจเนี่ยผมมองว่าคือเขาเจอมาตั้งแต่ปีแรกที่มีสงครามแล้วเขาลากมาได้ถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเพียงแค่คำขู่ที่ยังมีน้ำหนักอยู่อีกอยู่อีกไหมครับยังเหลืออะไรจะคว่ำบาตรรัสเซียอีกครับ
ก็ยังทำได้อีกเรื่อยๆนะครับก็คือว่าแต่ว่า
ครับ
ก็จะโดนกับสหภาพยุโรปเองด้วยในหลายเรื่องเรื่องพลังงานเรื่องสินค้าหลายรายการนะครับเพราะฉะนั้นก็ก็มีข้อจำกัดนะครับแต่ว่าอันนี้ทำให้สหรัฐต้องกลับมามีบทบาทสำคัญอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าหลังจากนี้ไปแล้วเนี่ยนะครับการพบกันก็คงจะไม่มีอะไรคืบหน้า แต่ว่าแน่นอนทางเทคนิคเนี่ยคณะ เจรจาที่พูดคุยกันเนี่ยก็จะเริ่มคุยกันอย่างจริงจังนะครับในเรื่องข้อตกลงหยุดยิงสามสิบวันจะยืดเวลาได้มากน้อยขนาดไหนนะครับแล้วก็ในเรื่องอื่นๆในเรื่องเชลยศึกนะครับแล้วก็ ในเรื่องที่จะพบกันต่อไปคือคือโรดแมพเนี่ยสามารถทำได้แต่ว่า โดยตรงผู้นำเนี่ยจะไม่พบกันจนกว่าทางรัสเซียกับทางสหรัฐแต่ได้นั่งคุยกันก่อนนะครับซึ่งก็หวังว่าทางทรัมป์กำลังขณะนี้กำลังพยายามติดต่อกับทางรัสเซียเพื่อที่จะหาวันนะครับถ้าถ้าได้วันแล้วเนี่ยเราก็น่าจะเห็นความคืบหน้ามากขึ้นครับ
ครับยังมีความหวังไหมครับว่าจะเกิดการ สงบศึกระหว่างยูเครนกับรัสเซียได้ครับด้วยเงื่อนไขต่างๆเหล่านี้ที่มีตัวละครมากกว่าแค่ยูเครนกับรัสเซียแล้วครับ
ที่จริงก็ขยับนะครับคุณพัฒน์ก็เห็นว่าก็ต่างฝ่ายต่างก็อยากจะคุยแต่ว่ามันเงื่อนไขไม่ลงตัว
ค่ะ
แล้วก็ท่าทีก็ไม่ลดละ นะครับแล้วมันความรู้สึกรุนแรงเนี่ยมีอยู่เยอะมากนะครับแต่ทางยูเครนเองอ่อนลงเยอะนะครับแล้วก็มองว่าสหรัฐส่งสัญญาณชัดเจนว่าให้ทำอะไรส่วนทางฝั่งปูตินก็ไม่ได้แข็งกร้าวมากนักนะครับแล้วระหว่างที่ไม่มานี่ก็ไปจัดการ จัดระเบียบกองทัพปลดนายพลคนสำคัญหลายคนนะครับเพื่อจัดระเบียบในการที่จะอาจจะกลับเข้าไปต่อสู้กันอีกในสมรภูมิถ้าจำเป็นนะครับเพราะฉะนั้นก็เห็นได้ชัดว่าทางรัสเซียเองก็อยากจะหาทางออกเหมือนกันอยากจะลงในระดับหนึ่งนะครับแต่เงื่อนไขที่วางกันไว้เนี่ยยังยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ครับ
ครับ
แต่อย่างที่อย่างที่พี่วีพูดไปเมื่อสักครู่ว่าไอ้เรื่องเรื่องของการคว่ำบาตรที่มีต่อรัสเซียมาโดยตลอดเนี่ยครั้งล่าสุดเนี่ยทาง อี ยู ก็ออกแพ็กเกจที่ สิบเจ็ด ไปแล้ว แล้วก็สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ทางสวก็มีการเจรจาเพื่อที่จะคว่ำบาตรรัสเซียเพิ่มเติมด้วย
ครับ
แล้วก็อย่างที่พี่วีอาจารย์บอกเช่นกันว่ามันรัสเซียเนี่ยยืดมาได้ขนาดนี้ แล้วเขาก็ไปหาตลาดใหม่ๆ เพื่อที่จะแบบจะขยายการค้าขายของเขาด้วยนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าดูแบบนี้แล้วเนี่ยรัสเซียก็ไม่ได้เกรงกลัวอะไร แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการที่ทรัมป์เข้ามาพยายามจะเป็นตัวกลางเนี่ยเหมือนเหมือนปูตินเองก็ไม่ได้เห็น เหมือนก้าวข้ามความเป็นทรัมป์ก้าวข้ามความเป็นผู้นำของสหรัฐอเมริกา โดยที่ไม่ได้ไม่ได้มองว่าเออสหรัฐเข้ามาแล้วเราพร้อมที่จะเจรจาขนาดนั้นด้วยไหมคะ
คือการใช้นโยบายคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจตอนนี้ครับผมอยากฟังมุมมองทั้งสองท่านเลยคือมันมาในจังหวะที่ทรัมป์เองก็กำลังใช้ reciprocal tariff อยู่ด้วยไงฮะคือแค่นี้โลกก็ปวดแล้วอะนะครับคือยังมีกำลังเหลือที่จะไปคว่ำบาตรรัสเซียกันอีกไหมครับ
คือมี หลายรายการนะครับที่ไปเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมการบินซึ่งกระทบกับรัสเซียเยอะนะครับอุตสาหกรรมไฮเทคนะครับหลายอย่างอาจจะสามารถทำได้แล้วก็อุตสาหกรรมเหล่านี้ก็ทำเงินให้กับรัสเซียแล้วก็ที่จริงที่เขาบอกว่ารัสเซียขณะนี้บินในประเทศลำบากมากเพราะว่าโดนคว่ำบาตรโดนปิดล้อมอะไรนะครับแล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของซอฟต์แวร์ในการควบคุมการบินเนี่ยทางยุโรปควบคุมไว้เยอะนะครับอุตสาหกรรมการบินขึ้นอยู่กับ บริษัทไม่กี่บริษัทและส่วนใหญ่จะเป็นสหรัฐกับตะวันตกนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาสำหรับรัสเซียแต่เรื่องอื่นไม่ค่อยเท่าไหร่เรื่องพลังงานก็มีทางออก
ครับ
นะครับเรื่องแร่ธาตุก็มีทางออกอยู่แล้วนะครับจีนที่เพิ่งเจอกันเนี่ยก็เป็นทางออกสำคัญของรัสเซียมานานนะครับแล้วก็เรื่อง เกรนนะครับตุรกีก็เจรจาสำเร็จนะครับก็ยังค้าขายกันอยู่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็มีมีไม่มากแต่ก็ยังมีแล้วก็สองตัวบุคคล
ครับ
นะครับนักธุรกิจรัสเซียอาจจะโดนคว่ำบาตรเป็นรายบุคคลมากขึ้นนะครับบัญชีรายชื่อของครอบครัวแต่ว่า ทั้งหมดเหล่านี้ก็ก็ไม่ได้ทำให้รัสเซียเนี่ยนะครับลำบากมากนักนะครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมารู้สึกว่าทางอิหร่านกับรัสเซียก็สามารถที่จะทำธุรกรรมทางการเงินโดยตรงโดยไม่ต้องผ่านสกุลเงินอื่นก็ได้แล้วด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นอิหร่านก็เป็นอีกหนึ่งในพันธมิตรที่สำคัญของรัสเซียด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ ครับคือรัสเซียลำบากแต่ว่า จะลำบากกว่านี้เขาก็ยืนระยะได้นะครับไม่ใช่ว่าเขาจะสบายเขาก็เริ่มไปกังวลเกี่ยวกับเรื่องสภาพทางเศรษฐกิจแต่ว่าที่สำคัญที่คุณวารินพูดก็คือว่าขณะนี้มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสงครามการค้าเรื่องของการแพงภาษีและสหรัฐเองก็มีปัญหากับจีนและรัสเซียเพิ่มมากขึ้นนะครับก็เลยต้องหาทางออกอื่นๆอย่างเช่นไปตะวันออกกลางที่เราเห็นแล้วจะคุยต่อไปนะครับเพราะว่าสหรัฐเองก็ชนเพดาน
ครับ
รัสเซียก็ไม่ทำตามข้อตกลงหลายอย่างจีนก็สู้มากกว่าที่เราคิดนะครับเพราะฉะนั้นสหรัฐก็เลยต้องมองว่าจะ ลดบทบาทตรงนี้แล้วก็ไปเพิ่มบทบาทตรงอื่นดีไหมแม้แต่ถอยห่างจากอิสราเอลก็ทำนะครับในการเดินทางไปตะวันออกกลางเป็นต้น
ครับครับ ขอบคุณที่ติดตามรายการ TNN World Today นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งในทุกๆช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดการติดตามรายการสดต่างๆรวมถึงคลิปต่างๆที่น่าสนใจครับ